กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.สนับสนุนการจัดงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่หอหนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาโดยจะมีการรวมพลังคนพิการทุกประเภทเพื่อแสดงศักยภาพและความสามารถของคนพิการทั้งทางด้านศิลปะการแสดงการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะการผลิตสินค้างานฝีมือไปจนถึงด้านการเกษตรและการกีฬาเพื่อคนทั้งมวลครับ
เร็วๆนี้นะครับวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภานะครับที่ไบเทคบางนามหกรรมอารยสถาปัตย์นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยทั้งคนพิการทั้งหน่วยงานต่างๆนะครับเป็นงานที่ รวบรวมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับคนพิการหรือผู้สูงอายุหรือทุกคนนะครับที่อยู่ในสังคมด้วยกันสำหรับสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเราต้องการนำกีฬาไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องคนพิการที่เข้าร่วมงานนะครับก็มีหลายชนิดกีฬานะครับและก็เป็นการพูดถึงกีฬากับการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการปัจจุบันว่ากีฬาสามารถสร้างอาชีพที่มั่นคงรายได้ที่สูงให้กับพี่น้องคนพิการของเราครับอย่าลืมนะครับแล้วเรามาเจอกันที่งาน Thailand Friendly Design Expo นะครับระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์นี้ที่ไบเทคบางนานะครับแล้วท่านก็จะมาเห็นว่ากีฬาสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการได้จริงๆครับเจอกันครับ
อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อผู้คนทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่คนพิการผู้สูงอายุนะครับหรือว่าเด็กเท่านั้นนะครับอารยสถาปัตย์มีหลายมิตินะครับมีทั้งเชิงโครงสร้างสภาพแวดล้อมเทคโนโลยีและก็การเรียนรู้นะครับต้องบอกว่างานอารยสถาปัตย์เป็นงานที่มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลได้ร่วมมือกับภาคส่วนขององค์กรคนพิการนะครับภาคส่วนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องจึงเป็นงานที่มีความสำคัญเพราะว่าจะเป็นการอัปเดตนะครับสถานการณ์ใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับสภาคนพิการทั่วประเทศแห่งประเทศไทยก็ไปร่วมจัดนิทรรศการให้ความรู้ทั้งมุมมองด้านกฎหมายนะครับมุมมองด้านข้อมูลนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายคนพิการต่างๆก็อยากจะเชิญชวนให้หน่วยงานหรือว่าประชาชนที่สนใจนะครับเข้าไปร่วมงานได้ที่ไบเทคฮหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับที่บางนาในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับแล้วเราไปพบกันครับ
สำหรับงาน Thailand Friendly Design Expo เนี่ยที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ไปเข้าร่วมงานนะครับ เพื่อที่ทุกท่านเนี่ยจะได้เห็นนะครับ ความสามารถของพี่น้องคนพิการทุกๆประเภท แล้วก็จะได้เข้าใจถึงแนวทางในการสร้างอารยสถาปัตย์ที่จะนำไปสู่สังคมที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ เราก็มีการไปออกบูธนะครับในหลายๆเรื่องนะครับ สิ่งหนึ่งที่ที่อาจจะไปนำเสนอคือเรื่องของอาชีพต่างๆของคนตาบอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ อย่างเรื่องนวดนะครับ เรื่องยาหม่อง แล้วก็อีกหลายๆอาชีพนะครับ ซึ่งเราก็จะมีการไปออกบูธ แล้วก็มีคนตาบอดเนี่ยไปไปนำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ รวมถึงบางทีอาจจะมีการนำเสนอในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับของคนตาบอดในบูธของสมาคมด้วยครับ
ห้ามพลาดนะครับ กับงาน Expo วิถีปกติใหม่ Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า ทั้งในแบบออนไลน์และ onsite ที่ฮอหนึ่งศูนย์หนึ่งไบเทคบางนา หรือติดตามการไลฟ์สดได้ตลอดทั้งวันผ่านทาง Facebook Thailand Friendly Design Expo
คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัด ไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชม เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์